ร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับนี้ จะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณาคดีภาษีอากร พ.ศ. 2528 โดยกำหนดให้ศาลภาษีอากรมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีอาญาเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยภาษีอากร ได้แก่ประมวลรัษฎากร กฎหมายว่าด้วยศุลกากร กฎหมายว่าด้วยภาษีสรรพสามิต รวมถึงคดีความผิดตามกฎหมายอื่นที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติเกี่ยวกับการทราบกำหนดนัดพิจารณาของศาลภาษีอากร ให้ครอบคลุมเฉพาะคดีแพ่งไม่บังคับใช้กับคดีอาญา และแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ในการอุทธรณ์และการฎีกาคดีอาญาเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยภาษีอากร รวมถึงกระบวนการพิจารณา ให้มีการนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาบังคับใช้กับคดีอาญา ซึ่งในวันนี้เราก็จะได้รับฟังความคิดเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวในลำดับต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวันนี้สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จะได้มีการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลภาษีอากร และวิธีพิจารณาคดีภาษีอากร ฉบับที่พศ จากท่านดร.พรภัทร์ ตันติกุลานันท์ รองเลขานุการศาลอุทธรณ์คดีชำนัญพิเศษ ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลชั้นต้น ประจำสำนักประธานศาลฎีกา เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติในขั้นการพิจารณาของวุฒิสภาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนภร ชวรงกรผู้บังคับบัญชากลุ่มงานกฎหมาย2สำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ ในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับที่พศ จากท่านดร.พรภัทร์ ตันติกุลานันท์รองเลขานุการศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาสำนักงานศาลยุติธรรมในฐานะผู้แทนหน่วยงานที่เสนอร่างกฎหมายนะคะซึ่งบทสัมภาษณ์นี้จะได้นำไปเผยแพร่ในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับที่พศ ของสำนักกฎหมายนะคะแล้วก็จะมีการนำไปตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะท่าน
ครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้แก่สมาชิกวุฒิสภานะคะซึ่งครั้งนี้จะมีคุณเกศไพลินลักษณะวิราชวิทยากรปฏิบัติการและทีมงานผู้ร่วมฟังการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะแล้วก็จะมีคุณพนิษฐาหอมทิพย์วิทยากรชำนาญการเป็นผู้สัมภาษณ์นะคะโดยจะมีประเด็นการสัมภาษณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
เริ่มจากประเด็นคำถามจากร่างพระราชบัญญัตินะคะ ประเด็นแรกคือขอทราบถึงปัญหาอุปสรรคเหตุผลและความจำเป็น ในการเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณา คดีภาษีอากรฉบับที่พ.ศ.ค่ะ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตัวศาลภาษีอากรเนี่ยนะครับก็จะ เป็นหนึ่งในศาลที่เขาเรียกว่าศาลชำนาญพิเศษนะครับของศาลยุติธรรมคำว่าศาลชำนาญพิเศษเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด5ศาลด้วยกันก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือศาลภาษี2ก็คือศาลทรัพย์สินทางปัญญา3ก็ศาลล้มละลายนะครับ4ก็เยาวชนและครอบครัวนะครับแล้วก็ศาลสุดท้ายนะครับก็ศาลที่5ก็คือศาลแรงงานนะครับทั้งหมดจะ5กลุ่มด้วยกันทั้งหมดเนี่ย5กลุ่มเนี่ยเรารวมเรียกกันว่าศาลชำนาญพิเศษนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของศาลภาษีอากรเนี่ยทุกวันนี้นะครับก็จะมีอยู่เพียงศาลเดียวนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าศาลภาษีอากรกลางนะที่ตั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์ราชการนะครับที่แจ้งวัฒนะนะครับจะอยู่ตรงนั้น นะสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวพันกับการทำหน้าที่ของศาลภาษีอากรตรงที่ว่านะครับทุกวันนี้ ตัวพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีเนี่ยนะครับศาลภาษีเนี่ย ได้กำหนดว่าให้ศาลภาษีอากรเนี่ยมีอำนาจพิจารณาพิพากษาเนี่ยเฉพาะในคดีในส่วนแพ่งแค่นั้น นะจะไม่รวมถึงในทางอาญานะครับพอไม่รวมถึงในทางอาญาเนี่ยนะครับก็จะเกิดคำถามตามมาว่าอ้าวแล้วคดีภาษีเนี่ย นะครับคดีภาษีเนี่ยที่มันมีลักษณะหรือว่ามีเป็นการกระทำความผิดในทางอาญาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยสมมติตามกฎหมายศุลกากรอย่างเงี้ยถ้าเรายกตัวอย่างใกล้ๆตัวเนี่ยเคยเห็นบุหรี่ไฟฟ้าไหมอย่างเงี้ย นะถ้าเกิด เจ้าพนักงานเนี่ยจับนะครับผู้กระทำความผิดที่มีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครองได้อย่างเงี้ย นะเขาก็ต้องเอานะครับดำเนินคดีจับตัวไปดำเนินคดีคำถามคือขึ้นศาลที่ไหนนะครับมันเป็นความผิดตามกฎหมายศุลกากรได้ด้วยนะครับเพื่อนำเข้ามาเนี่ยโดยที่ไม่ได้เสียภาษีนะคำตอบก็คือก็จะขึ้นตามศาลจังหวัดหรือศาลแขวงทั่วๆไป นะไม่ได้ไปที่ศาลภาษีอากรกลางนะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะเพราะว่าตามพรบจัดตั้งในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้กำหนดไว้อย่างนั้นนะเราเขียนว่าศาลภาษีเนี่ยทำได้แต่คดีแพ่งเท่านั้นนะครับแต่ในส่วนอาญาเนี่ยเรายกย่อไปอันนี้คือเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเกิดความลักลั่นกันอย่างแรก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีปัญหาเนี่ยมีข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของภาษีอากรเนี่ย ในเรื่องของทางแพ่งเนี่ยมันจะไปศาลหนึ่ง ไปศาลภาษีอากรที่อยู่ที่ส่วนกลางอยู่ที่ส่วนราชการ แต่ในส่วนของอาญาเนี่ยก็จะไปตามศาลจังหวัดศาลแขวงก็ไปได้ทั้งประเทศนะครับก็ไปตามเรื่องของเขตอำนาจศาลหลักการก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเราก็ไปนั่งไล่ดูว่าเอ๊ะเขากระทำความผิดที่ไหนอะไรเงี้ยก็ไปฟ้องที่นั่นนะเราก็จะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะมันแยกไปคนละศาลมันก็จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนของประชาชนตรงที่ว่าเนี่ยเขาก็ต้องแยกไปขึ้นสองศาลนะครับซึ่งมันต่างจากกัน นะคดีแพ่งไปทางนึงคดีอาญาไปทางหนึ่ง แล้วนอกจากนี้เนี่ยการที่คดีอาญาเนี่ยนะครับคดีภาษีอากรเนี่ย นะครับที่เป็นในเรื่องของทางอาญาเนี่ย มันสามารถไปขึ้นที่ไม่ใช่สามารถคือต้องใช้คำนี้ว่ามันกระจายไปขึ้นเนี่ยตามศาลจังหวัดหรือศาลแขวงต่างๆได้ทั่วประเทศนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วแต่เรื่องของเขตอำนาจศาลสิ่งที่ตามมาก็คือว่าแต่ละศาลเนี่ยอาจจะมีการวินิจฉัยเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน แนวคำพิพากษาที่วางเนี่ยอาจจะต่างกันก็ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมาว่าอ้าวทำไมพอขึ้นศาลสมมติขึ้นที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคดีประเภทเดียวกันเนี่ยท่านก็ใช้ดุลพินิจอย่างหนึ่งแต่พอไปขึ้นที่ศาลจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ยก็กลายเป็นดุลพินิจอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็เกิดความลักลั่นแล้วท่านที่ทำการพิจารณาพิพากษาเหล่านั้นเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษีจริงๆ เพราะตัวผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษีจริงๆเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในศาลภาษีอากรใช่ไหมเขาก็จะไปกองกันอยู่ที่นั่นนะครับในขณะที่ตามศาลจังหวัดศาลแขวงเนี่ยท่านก็จะเป็นผู้พิพากษาเนี่ยในศาลยุติธรรมทั่วๆไปที่ทำคดีทั่วๆไปอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาอุปสรรคที่เราเห็นว่ามันมีเกิดมีขึ้นนะครับเราก็เลยเสนอร่างกฎหมายขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อแก้นะครับว่าตัวพรบจัดตั้งศาลภาษีเนี่ย นะแก้ขึ้นมาว่าให้ศาลภาษีอากรเนี่ยมีอำนาจพิจารณาพิพากษาเนี่ยคดีที่เกี่ยวกับกฎหมายภาษีอากรเนี่ยในส่วนอาญาได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ปัญหาอุปสรรคแล้วก็นำมาซึ่งการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบอันแรกนะ
ประเด็นที่2นะคะ ร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับที่พ.ศ. มีการแก้ไขเพิ่มเติม การรับทราบกำหนดนัดของศาลในคดีภาษีอากรที่ไม่ใช่คดีอาญารวมทั้งมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ การอุทธรณ์และการฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ในคดีภาษีอากรนั้นมีความแตกต่างจากร่างพระราชบัญญัติที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันอย่างไรคะ
คือเรียนอย่างนี้ครับว่าในประเด็นที่พูดถึงเนี่ยมันจะแยกออกมาเป็น2เรื่องด้วยกันนะครับคำถามข้อนี้คือเรื่องแรกคือเรื่องของการรับทราบกำหนดนัด กับเรื่องที่2เนี่ยคือเรื่องหลักเกณฑ์การอุทธรณ์ฎีกา ในเรื่องแรกเนี่ยเรื่องการทราบกำหนดนัดเนี่ยเราต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเราดูในตัวบทเนี่ยใน พระราชบัญญัติเนี่ยจัดตั้งศาลภาษีอากรเนี่ยนะครับแล้วก็วิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับปัจจุบันเนี่ยคือปีพ.ศ. 2528เนี่ย เราไปดูที่มาตรา 22 เนี่ยมันจะมีตัวบทเนี่ยที่เกี่ยวเรื่องการรับทราบกำหนดนัดไปอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวบทในเรื่องนั้นเนี่ยหลักการคืออะไรก็คือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ย คดีภาษีอากรเนี่ยนะครับที่เกิดมีขึ้นเนี่ยที่ขึ้นสู่ศาลภาษีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องทางแพ่งทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวบทเนี่ยก็เขียนไว้เนี่ยมีการบัญญัติไว้เนี่ยเพื่อความสะดวกรวดเร็วก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ที่ศาลเนี่ยกำหนดวันนัดไปแล้วเนี่ยแล้วคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ทราบนัดแล้วเนี่ยแล้วไม่มาศาลในวันนั้นนะครับพอวันนั้นเนี่ยพอไม่มาเสร็จเนี่ยแล้วมีการกำหนดนัดเนี่ยถัดไปนะถัดไป เขาก็ถือว่าให้คู่ความฝ่ายที่ไม่มาศาลในวันนั้นเนี่ยรับทราบกำหนดนัดถัดไปโดยอัตโนมัตินะอันนี้คือหลักการคืออย่างนี้ แต่ต้องอย่าลืมว่าไอ้ตัวบทที่เขียนตรงนี้ในมาตรา 22 เนี่ยมันคือตัวบทปัจจุบันที่ใช้เฉพาะในคดีกลุ่มคดีแพ่งนะครับแต่ทีนี้พอเป็นคดีอาญาเนี่ยอันนี้เราก็นักกฎหมายเราก็จะทราบว่าในคดีอาญาเนี่ยหลักการใหญ่เนี่ยในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไรนะให้ดำเนินนะฮะการพิจารณาคดีเนี่ยต้องกระทำต่อหน้าจำเลย นะครับต้องกระทำต่อหน้าจำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หลักการที่พูดเมื่อสักครู่นี้ในมาตรา 22 เนี่ย เราจะมาใช้กับคดีอาญาไม่ได้ นะถ้าเกิดจำเลยเนี่ยเขาไม่ได้มาในนัดนี้เนี่ยเราควรจะบอกให้เขาทราบกำหนดนัดเนี่ยสำหรับนัดถัดไปเนี่ยโดยอัตโนมัติทั้งที่เขาไม่ได้มาในศาลเนี่ยในวันนั้นเนี่ยทำไม่ได้นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของต้องมีการเสนอแก้มาตรา 22 นะครับในพรบจัดตั้งศาลภาษีเนี่ยฉบับปัจจุบันในร่างฉบับนี้นะครับ โดยที่ว่าที่แก้เนี่ยก็ไม่ได้มีเนื้อหาแบบมากอะไรเลยก็คือแค่เขียนไว้ตอนต้นแค่นั้นเองว่าไอ้หลักการนี้เอามาใช้กับในคดีภาษีอากรที่ไม่ใช่คดีอาญาเพิ่มมาแค่นั้นเองเพิ่มมาแค่ประโยคเดียวนะครับต้องทำความเข้าใจคือเราไม่ได้ไปแก้หลักการอะไรใหญ่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราแก้ขึ้นมาก็คือแค่เขียนให้ชัดเจนว่าไอ้หลักการเดิมเนี่ยยังมีอยู่นะแต่จะไม่เอามาใช้กับคดีอาญาที่เรากำลังแก้กฎหมายอยู่ตอนนี้นะครับนะส่วนในประเด็นเรื่องของการอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยนะครับคือเนื่องจากตัวบทเกี่ยวกับเรื่องการอุทธรณ์ฎีกาปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในมาตรา 24 นะถึงมาตรา 26 ของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีนะครับในปัจจุบันเนี่ยจะเขียนไว้อย่างนั้นในมาตรา 24 ถึงมาตรา 26 แต่ตัวบทที่เขียนเนี่ยทุกวันนี้มันจะสอดรับเนี่ยกับกลุ่มคดีแพ่งเท่านั้นนะครับมันไม่ได้รวมไปถึงคดีอาญาด้วย มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมเราจะต้องมีการแก้ตัวบทเนี่ยในกลุ่มเหล่านี้ให้มันสอดคล้องกับหลักการในคดีอาญาด้วยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็มีแค่นี้เองนะครับ
ประเด็นที่ 3 นะคะ การตราพระราชบัญญัตินี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนหรือไม่อย่างไรค่ะ
อันนี้ก็แน่นอนนะครับน่า คือมันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแน่นอนคืออย่างที่ผมพูดไปเกริ่นในคำถามแรกเนี่ยที่ผมตอบไปเนี่ยในคำถามแรกแล้วว่า คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยนะครับทางประเทศเนี่ย เวลาที่ต้องหาเนี่ยคดี เกี่ยวกับกฎหมายภาษีอากรเนี่ยตามร่างพระราชบัญญัตินะตามร่างพระราชบัญญัติเนี่ย ที่เป็นเรื่องในทางอาญาเนี่ย เขาก็จะได้รับการพิจารณาพิพากษาคดีเนี่ยจากผู้พิพากษาที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านภาษีอย่างแท้จริง นะครับก็คือจากผู้พิพากษาเนี่ยที่อยู่ที่ศาลภาษีอากรนะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากเดิมเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับการพิจารณาพิพากษาคดีเนี่ยจากผู้พิพากษาในศาลยุติธรรมเหมือนกันแต่ท่านอาจจะไม่ใช่ ผู้ที่เชี่ยวชาญนะฮะท่านยังไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญ นะอย่างที่ผมบอกสมมติท่านอยู่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ศาลจังหวัดเชียงรายอย่างเงี้ย นะซึ่งปกติท่านก็จะพิจารณาพิพากษาคดีทั่วๆไปใช่ไหมคดีลักทรัพย์หรือวิ่งราวทรัพย์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ต่อไปเนี้ยถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับกฎหมายภาษีอากรเนี่ยตามร่างพระราชบัญญัติเนี่ย ที่เป็นเรื่องทางอาญาเนี่ย นะเขาก็จะได้รับการพิจารณาพิพากษาเนี่ยจากผู้พิพากษาที่เชี่ยวชาญจริงๆอันนี้ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนะครับแล้วแนวของคำพิพากษาเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นะจะไม่เกิดความลักลั่นว่าเอ๊ะทำไมพอไปที่ศาลหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งไปอีกศาลหนึ่งเป็นอย่างนี้นะแต่ต่อไปเนี่ยพอมารวมศูนย์ไว้ที่เดียวเนี่ยนะครับแนวคำวินิจฉัยเนี่ยแนวคำพิพากษาเนี่ยมันก็จะชัดเจนแน่นอน นะครับแล้วประชาชนเนี่ยก็สามารถเขาเรียกว่าคาดเดาได้ว่าการกระทำของตัวเองอย่างเนี้ยจะเป็นความผิดไหมหรือไม่เป็นความผิดนะหรือว่าจะมีผลเนี่ยที่ตามมาเนี่ยจะต้องรับโทษยังไงอย่างเงี้ยเขาสามารถคาดเดาได้ง่ายกว่าเดิมนะอันนี้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ประเด็นจากคำถามจากการอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ประเด็นแรกท่านมีความเห็นว่าการกำหนดให้ศาลภาษีอากรมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรนั้น มีความครอบคลุมคดีอาญาตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรทั้งหมดแล้วหรือไม่ และเพราะเหตุใดร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว จึงไม่ได้กำหนดให้ครอบคลุมถึงคดีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ
คือเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคือเดิมเนี่ย ในตัวร่างกฎหมายของเราเนี่ยที่เราเสนอไปจากสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ย เรากำหนด คดีภาษีอากรเนี่ยนะครับที่เป็นในทางอาญาเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยเกี่ยวกับภาษีเนี่ยไว้ด้วยกันหลายฉบับด้วยกัน นะครับทีนี้เนี่ยพอออกไปแล้วเนี่ยนะครับจำไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นในชั้นกฤษฎีกาอย่างเงี้ยก็มีการปรับนะครับ ถ้าทางท่านผู้สัมภาษณ์เนี่ยลองดูตามร่างเนี่ยในตอนนี้เราจะเหลืออยู่เพียงแค่ตามมาตรา 7/1 นะฮะ ก็จะคดีอาญาตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คดีความผิดตามประมวลรัษฎากร นะ2ก็คดีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรนะครับ3ก็คดีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยภาษีสรรพสามิต นะหลักๆก็จะเหลืออยู่แค่3กฎหมายหลักแค่นี้นะครับ ถามว่าอ้าวแล้วคดีอาญาตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรตามกฎหมายอื่นๆเนี่ยมีอีกไหมนะครับจริงๆมีนะครับก็อย่างที่ท่านผู้สัมภาษณ์ตั้งคำถามเนี่ยก็คือเช่นตาม พระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอย่างเงี้ยนะหรือภาษีพรบภาษีป้ายอย่างเงี้ยนะครับพระราชบัญญัติ ภาษีการรับมรดกอย่างเงี้ยนะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ พรบรังนกนางแอ่นอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันมีกฎหมายฉบับนี้อยู่นะที่เกี่ยวกับการทำอะไรอ่ะ การทำคล้ายๆกับสัมปทานรังนกอย่างเงี้ยนะครับนะก็มีความผิดอาญาอยู่เหมือนกัน คำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่รวม ตามกฎหมายเหล่านั้นเข้ามาด้วยไว้ในมาตรา 7/1 คำตอบก็คือในเดิมทีเนี่ยเรากำหนดไว้เนี่ยมากกว่านั้นนะแต่ก็มีการตัดออกเหลือแค่3พระราชบัญญัตินี้3กฎหมายนี้หลักๆนะคือตามประมวลรัษฎากรนะครับตามพรบศุลกากรแล้วก็ตามพรบภาษีสรรพสามิตนะครับอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าเขาเนี่ยไปรวบรวมสถิติคดีมาดู นะครับเราจะเห็นว่าสถิติคดีเนี่ยท่านผู้สัมภาษณ์มีอยู่ในมือแล้วนะฮะก็จะเห็นว่าสถิติคดีย้อนหลังเนี่ยนะครับ เกือบทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับภาษีอากรเนี่ยคดีอาญาเนี่ย นะจะวนเวียนเนี่ยจำกัดเนี่ยเฉพาะอยู่ใน3กลุ่มนี้แค่นั้นเพราะฉะนั้นอาจจะพอกล่าวได้ว่า แค่3กฎหมายนะกฎหมาย3ฉบับนี้ ก็แทบจะครอบคลุม คดีอาญาตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรเนี่ยทั้งหมดแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่ท่านผู้สัมภาษณ์ถามเนี่ยแล้วทำไมถึงไม่รวมภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับก็อย่างที่บอกว่าคือแค่3อันนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว แต่ถ้าเกิดในอนาคตนะครับในอนาคตเนี่ย สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป นะปรากฏว่ามันมีคดีอาญาเนี่ยตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรอื่นๆนอกจาก3ฉบับนี้มันเพิ่มขึ้นแล้วเราอยากจะเอามาให้นะดึงเข้ามาเนี่ยให้ศาลภาษีอากรเนี่ยทำการพิจารณาพิพากษาเราก็สามารถทำได้ไม่ยากเพราะในตัวของมาตรา 7/1 เนี่ยถ้าท่านลองดูเนี่ยมันจะมีวงเล็บ4ไปอีกว่าคดีความผิดตามกฎหมายอื่น ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยหากรัฐบาลเนี่ยนะครับฝ่ายบริหารเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะแค่นี้เนี่ยนะครับคิดว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยพอสมมติว่าคดีตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยฝ่ายบริหารมองแล้วว่า มันควรจะต้องเอามาให้ศาลภาษีอากรเนี่ยทำการพิจารณาพิพากษาคดีด้วยก็สามารถออกเป็นพระราชกฤษฎีกาได้นะครับแล้วก็กำหนดไปว่านะคดีความผิดเนี่ยตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ให้อยู่ในอำนาจของการอำนาจการพิจารณาพิพากษาคดีเนี่ยของศาลภาษีอากรด้วยได้นะครับก็แก้ได้ไม่ยากในอนาคตนะครับ
ประเด็นต่อมานะคะ ท่านมีความเห็นว่าคดีอาญาที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลภาษีอากร มีความครอบคลุมกรณีที่เอกชนยื่นฟ้องหน่วยงาน และเจ้าหน้าที่ของรัฐกรณีเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจ ประเมินภาษีอากร กระทำความผิดอาญาด้วยหรือไม่คะ
คือ ถ้าเราดูในมาตรา 7/1 เนี่ยเขาจะบอกว่าศาลภาษีมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาเนี่ยตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีนะครับดังต่อไปนี้ใช่ไหม ตามเล็บ1เล็บ2เล็บ3ก็คือประมวลรัษฎากรนะครับแล้วก็กฎหมายว่าด้วยศุลกากรแล้วก็กฎหมายว่าด้วยภาษีสรรพสามิตนะ ทีนี้พอเราอ่านนี้เราอาจจะทำให้เข้าใจว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย นะครับกระทำความผิดเนี่ยตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายเหล่านี้เนี่ย มันอาจจะต้องไปศาลภาษีด้วยนะหมายถึงว่าคดีที่กล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดตามกฎหมายเหล่านี้นะครับนะก็อาจจะต้องไปขึ้นเนี่ยทำการพิจารณาพิพากษาคดีเนี่ยที่ศาลภาษีด้วยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือในปัจจุบันเนี่ยเรามีเขาเรียกอะไรศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบอยู่ นะครับซึ่งถ้าไปดูในตัวบทเนี่ยใน พระราชบัญญัติ วิธีพิจารณาคดีทุจริตนะผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะแต่ในพระราชบัญญัติฉบับนั้นเนี่ยจะบัญญัติไปค่อนข้างชัดเจนว่า ถ้ามันเป็นคดีที่กล่าวหาเนี่ยว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำไม่ชอบเนี่ย นะมันจะอยู่ในอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริตนะครับซึ่งได้แก่ศาลอาญาคดีทุจริตนะและประพฤติมิชอบกลางเนี่ยแล้วก็ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยภาคอีก9ภาคนะอีก9แห่งที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย นะทีนี้ถ้าเรามองจริงเนี่ยในคดีเหล่านี้เนี่ยแม้มันจะเป็นความผิดเนี่ยมีบางอย่างเนี่ยนะมีการกระทำความผิดเนี่ยตามกฎหมายว่าด้วยภาษีอากรเนี่ยนะ ตามมาตรา 7/1 เนี่ยวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3ก็ตามเนี่ยแต่เนื้อแท้ของมันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำโดยไม่ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักการเนี่ยที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ที่กำหนดว่าให้ไปขึ้นที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยน่าจะเป็นหลักการที่ถูกต้องอยู่แล้วมากกว่า ที่จะกำหนดว่าให้มาอยู่ในศาลภาษีอากร นะครับ
ประเด็นอื่นๆที่ท่านมีความประสงค์จะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะ
อ๋อ ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือจะมีข้อกังวลใจของบางคนเนี่ยจะมองที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่ที่เขากังวลกันก็คือว่า คดีอาญาเนี่ยเกี่ยวกับกฎหมายภาษีอากรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอย่างที่พูดตอนต้นเนาะ ก็จะไปตามศาลจังหวัดศาลแขวงต่างๆทั่วประเทศ นะครับเขาก็จะบอกว่าอ้าวอย่างนี้สมมติจำเลยถูกจับในท้องที่ใดท้องที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปขึ้นในศาลที่ถูกจับนะที่มีการสอบสวนเกิดขึ้นนะอันนี้คือหลักการง่ายๆจะเป็นอย่างนั้น นะครับ เขาก็จะเกิดข้อกังวลใจกันว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ที่เกิดคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยมารวมศูนย์ไว้ที่เดียว คือที่ศาลภาษีอากรกลางที่แจ้งวัฒนะเนี่ย แล้วประชาชนเขาจะลำบากไหม จากเดิมเนี่ยถ้าเกิดเขาก็ทำความผิดที่สงขลาอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นที่ศาลจังหวัดสงขลาได้เลย นะ แต่คราวนี้กลายเป็นว่าต้องเอามาให้ศาลภาษีอากรเนี่ยซึ่งอยู่ที่ แจ้งวัฒนะเนี่ย ทำการพิจารณาพิพากษาคดีนะครับก็ต้องเรียนอีกครับว่ามันก็คงไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆรูปแบบเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ นะมันจะสอดคล้องกับศาลชำนาญพิเศษอื่นที่เรามีอยู่แล้วนั่นก็คือ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางเงี้ยซึ่งก็ตั้งอยู่ที่แจ้งวัฒนะเหมือนกันที่ศูนย์ราชการเหมือนกันหรืออย่างศาลล้มละลายอย่างเงี้ยศาลล้มละลายกลางนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการเหมือนกันทั้งสองศาลเนี่ยก็ทำการพิจารณาพิพากษาคดีอาญา ทั้งประเทศเหมือนกัน ทีนี้เราก็อาจจะเกิดคำถามว่าอ้าวเราทำได้ยังไงนะครับจริงๆในตัวบทเนี่ยนะครับในตัวบทเนี่ยมันจะเขียนไว้ ในตัวบทที่มีอยู่เนี่ยที่เราเสนอร่างไปเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนที่ว่าในเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับก็คือ ไม่ใช่เรื่องบางเรื่องคือส่วนใหญ่เนี่ยการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยแม้จะกระทำโดยศาลภาษีก็ตามเนี่ยแต่เขาก็จะดำเนินการผ่านระบบ video conference อย่างเงี้ยนะครับก็ผ่านระบบโดยก็คือ ให้ศาลจังหวัดแต่ละท้องที่เนี่ยดำเนินไปนะไปคือไปใช้สถานที่ของเขาอะแต่ผู้พิพากษาเนี่ยที่ดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยก็คือผู้พิพากษาจากศาลภาษีนะไม่ใช่ว่าต้องเอาตัวมาถึงที่กรุงเทพอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่นะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่อยากจะ แจ้งให้ทราบนะครับเพิ่มเติมว่า ข้อกังวลใจเนี่ยเหล่านี้จริงๆมันไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะเพราะเรามีรูปแบบอยู่แล้วทุกวันนี้ศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้นะครับก็มีคดีเนี่ยจากต่างจังหวัดเนี่ยฟ้องเข้ามาเนี่ยทุกวันนะครับท่านก็สืบพยานเนี่ยผ่านระบบ conference สืบพยานออนไลน์ได้หรือเรื่องบางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเนี่ยก็ให้อำนาจเนี่ยของผู้พิพากษาเนี่ยในศาลจังหวัดนั้นๆเนี่ยทำการ นะสั่งนะครับพิจารณาสั่งคำร้องไปได้เลยนะเช่นคำร้องฝากขังเนี่ยนะก็ให้ที่ศาลต้นทางเนี่ยเช่นศาลจังหวัดสงขลาเนี่ยทำการพิจารณาเนี่ยแล้วก็มีคำสั่งไปได้เลยนะดังนั้นเนี่ยข้อกังวลใจตรงนี้นะก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมอยากจะให้นะครับ นะครับ
ในการนี้สำนักกฎหมายต้องขอขอบคุณท่านดร.พรภัทร์
ครับ
ตันติกุลานันท์นะคะที่กรุณาให้สัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ